โอ้โห พิ้งกี้ สาวิกาแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ สวยเหมือนหลุดมาจากในวรรณคดี ทำเอาตะลึงตามๆกัน เมื่อพิ้งกี้ สาวิกาแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ บอกเลยสวยยืนหนึ่งจนคอมเมนต์ ไอ จี แทบแตก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางศาลให้ประกันตัวนางเอกคนดังพิ้งกี้ สาวิกา ในเวลาต่อมาก็ได้มีข่าวดีอีกครั้ง หลังศาลอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง และในเวลาต่อมาสาวพิ้งกี้นั้นได้อวดลุคใหม่ตัดผมสั้นกว่าเดิม โดยเธอนั้นได้โพสต์แคปชั่นว่า Hi เด็กหญิงสาวิกา ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก และล่าสุดก็ทำเอาตะลึงตามๆกัน เมื่อพิ้งกี้ สาวิกาแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ บอกเลยสวยยืนหนึ่ง เหมือนหลุดมาจากในวรรณคดี ทำเอาคอมเมนต์ ไอ จี แทบแตก โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความระบุว่า ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันฉาย สงกรานต์ นางสงกรานต์ งานนี้เธอนั้นจะสวยขนาดไหนนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ